ฮัลโหล สวัสดี ช่องลองเชียงเลง สวัสดีตอนเช้าทุกคน สบายดียามเช้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน วันพุธ บรรยากาศดีไหมทุกคน ใช่ บรรยากาศดีมากเลย ฝนตกทางใดแน่น้อ คุณพี่ ฝนตกทางไหนบ้าง ดูสิ บรรยากาศหน้าแล้งน่ะ ก็จะประมาณนี้ ดูวัวแต่ละตัวสิ มีแต่กระดูก มีแต่ซี่โครง จ่อยผอมหอมแห้ง วันที่ 12 แล้ว แป๊บเดียว วึบวับ วึบวับ ฟึดฟัด ฟึดฟัด ยังไม่ได้ทงได้ทำอะไรเลย โอ้ สุดโค้งทุ่งนาคือฟ้าสีมน ดั่งใจคนคอย ลมพัดวอยๆ ให้เมฆเปลี่ยนรูป เป็นนวลหน้าน้อง เจ้าทิ้งราบเทาสะเดาช่อขม ตามลมหนาวล่อง ไปสู่แสงทองที่สาดในใจ บรรยากาศท้องทุ่งนายามแลงพี่น้อง มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เอ้า ไสว่าพ่ออีเมยสิมาตัดเอาอันนี้นะ ไสว่าสิมาตัดเอา นี่นะ คือบ่มาปาดเอาไปลงเตานี่ ไปเผาถ่านเนาะพี่น้อง เลิศเลยนะนี่ ป๊าด ตัวเศษไม้ Hello, welcome to Laos. ต้อนรับเข้าสู่ทุ่งนา ป๊าด ตัวแมงสร้าง ต้นม่วงต้นนี้นะมันเฒ่าแล้ว แมงซ้าง แมงซ้างเต็มเลยเธอ ไก่น้อย มึงคือบ่มาแหย่แมงซ้างนี่ไก่น้อย <coughs> เฮาก็มีเวลาย่างลงมาเบิ่งทุ่งนาพี่น้อง <laughs> ความดำพี่น้อง สังเกตแขนจะเป็นการ โอ้ ดู <laughs> ดำปื้อๆ คนสวนก็แบบนี้แหละ อันนั้นคือบัฟฟาโล บัฟฟาโล บัฟฟาโลผู้ใดวะ ยืนเป็นแฮงใจอยู่เคียงข้างกายอ้ายแน่เด้อหล่า สู้งานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ช่วยเป็นผ้าซับเหงื่อรินไหล เฮ้ย น้ำหนองโตคือสิไปเบิดละเฮ้ย อดเอาสาก่อน วอนเจ้าอย่าฟ้าวถอดใจ มื้องานบ่เฮ้ย เฮ้ย ข่าน่ะอยู่ในนี่ล่ะวะ บ่ใส่ข่าเด้อเฮ้ย เฮ็ดกินบ่ใส่ข่า ไม่เอานะ บ่ สรุปแล้วมะขามต้นนี้น่ะบ่มีเลยบ่ โอ้ย จะแม่นแห้ง จะแม่นแล้งเด้สู พาชมบรรยากาศความแห้งแล้งตอนเช้าทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะฮะ สวัสดีฮะ เจอกันใหม่นะครับ